สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ พี่น้องจ้า วันนี้เรากลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขกับแอดยายสายเนาะจ้าก่อนอื่นแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ค่ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่เนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจแอดนำหรือว่าเนาะค่ะเนาะหรือว่าท่านใดที่ยังบ่เคยได้เข้ามารับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะเข้ามาครั้งแรกค่ะก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเนาะค่ะ เพื่อว่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแอดเนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดยายสายกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาเบิ่งพี่น้องจ๋าแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะแนวทางหวยรัฐบาลไทยค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ค่ะ เดือน 7 เนาะ16 เดือน 7 ปี 2566 เนาะพี่น้องจ๋ากับโค้งสุดท้าย 4 คู่เด่นเนาะแอดก็ลงให้ไปเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะให้งวดแรกก็บ่ให้ตัวเลขหลายให้เหมาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่ทุนหน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะให้ไปแค่4คู่เด่นเนาะจ้ะจะมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมค่ะ ก่อนอื่นก็ขอกำลังแรงใจแอดนำเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งรูดพี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดเนาะหรือว่าตัวเด่นแอดให้เอาใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบความเสี่ยงหรือว่าทุนหน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะมักทุนหน่อยๆขอ4ตัวเน้นๆไปเลยเนาะจ้ะให้ไป4คู่เด่นเนาะพี่น้องจ๋า4คู่เด่นสำหรับสายวิ่งรูดค่ะแอดให้ที่เด่น7เด่น8เด่น7เด่น8ค่ะเด่น7เด่น8แอดฟันที่8พี่น้องจ๋าแอดฟันที่8เนาะงวดนี้เนาะแอดฟันที่8แอดให้เด่น7เด่น8เป็นสายวิ่งรูดแอดฟันที่8พี่น้องจ๋ามาดู4คู่เด่นเนาะ4คู่เด่นแอดให้ที่71 72 81 82พี่น้องจ๋าแอดให้แค่4คู่เนาะชุดเด่นของแอดขออนุญาตให้ชุดกันไปนำพี่น้องจ๋าอันนี้จะเป็นชุดเด่นเนาะชุดกันแอดให้ที่ชุดกันก็ให้บ่หลายพี่น้องจ๋าชุดกันแอดให้แค่2ตัวเนาะ70กับ80พ่อค่ะ อันนี้จะเป็นกัน ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋า เพื่อป้องกันการลืม บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เนาะจ้า ก็ฝากนำเนาะพี่น้องจ๋า ฝากแนวทางหวยรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย 4 คู่เด่นของแอดยายสายนำเนาะค่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกที่ทุนน้อยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ต้องสูตรนี้เลย 4 คู่เด่นกับโค้งสุดท้ายหวยยายสายเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายสายก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ